สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนายโอพรชัยมาอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่มาตระเวนชมเมืองระนองแล้วก็ที่แน่ๆวันนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อแน่นอนครับ หลายๆคนพูดถึงหลายๆคนได้กล่าวถึงเมืองระนองเป็นเมืองน่าอยู่ การเป็นเมืองน่าอยู่ก็ต้องประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆหลายๆอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสวยงามของบ้านเมืองและก็สิ่งต่างๆรอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เมืองระนองเป็นเมืองที่ไม่น่าดูเกิดขึ้นมา นั่นก็คือสายสื่อสารต่างๆที่ เต็มบ้านเต็มเมืองบ้านเราในช่วงนี้แหละครับเราจะเห็นว่ามีการขยายการสื่อสารออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สายสัญญาณไฟเบอร์ออปติกสายสัญญาณ สื่อสารของบริษัทต่างๆทั้งของรัฐวิสาหกิจและก็ของบริษัทเอกชนต่างๆที่พาดผ่านเสาไฟฟ้าในเมืองระนอง มันไม่น่าดูตรงไหนมันไม่น่าดูอย่างไรและก็ทำให้เมืองระนองกลายเป็นเมืองไม่น่าอยู่ขึ้นมาได้อย่างไรวันนี้ไปกับผมนายโอพรชัยจะนำท่านไปชม สายต่างๆที่พูดถึงนี้กันทั่วเมืองระนองกันเลยทีเดียวไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นสายสัญญาณ ของการสื่อสารอีกเส้นหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของบริษัทอะไรหรือว่าของค่ายไหนนะที่พาดจากเสาไฟฟ้าแรงสูงนะฮะบริเวณ3แยก สนามกีฬานะฮะมาจนถึงด้านตรงนี้นะฮะห้อยลงมาจน ต่ำกว่าศีรษะของคนนะฮะซึ่งปกติเย็นๆเนี่ยจะมี คนที่มาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายหรือว่าวิ่งออกกำลังกายก็จะต้องหลบไอ้สายเส้นนี้รวมถึงรถจักรยานซึ่งปั่นบน ทางจักรยานเนี่ยนะฮะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้กับสายเส้นนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของบริษัทอะไรหรือว่าหน่วยงานไหนนะครับ แล้วก็เส้นนี้ฮะ แล้วก็เอาปลายมาเสียบ รูเสาไฟเอาไว้นะครับก็เป็นอีกเส้นหนึ่ง บริเวณจุดนี้เนี่ยก็อยู่ตรงด้านหน้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองครับซึ่งนอกจาก2เส้นเล็กๆนี้แล้วยังมีอีกเส้นโตๆนะฮะข้างบนฮะ อีกหลายเส้นเลยทีเดียวนะฮะที่พาดไขว้ไปไขว้มาอยู่ข้างบนดูแล้วไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่เลยน่าจะปรับปรุง หน้าร้าน หมูกระทะบุฟเฟ่69ครับถนนเพชรเกษมหมู่1ตำบลบางริ้นใกล้ๆกับ5แยก จันสมครับ ดูสภาพครับ ผมยืนอยู่บริเวณสะพานตรงทางห้าแยกบ่อน้ำร้อนนะฮะตรงเขาเรียกว่าแยกจันสมเนี่ยนะฮะก็ สะพานนี้ก็มีการ ปรับปรุงใหม่เมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการทำเส้นทางใหม่ด้านล่างที่เป็นทาง เดินแล้วก็ทางลอดใต้สะพานนะครับก็ปรากฏว่า อย่างที่เห็นนะฮะทั้งสายเก่าก็ ลากไขว้ลงไปใต้สะพานแล้วผูกกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ ส่วนสายใหม่ก็พันกันอยู่อย่างที่เราเห็นเต็มไปหมดเลยนะฮะก็อย่างที่เห็นนะนี่คือ เมืองน่าอยู่อีกจุดหนึ่งที่จะเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดระนองครับ เป็นยังไงพี่รู้สึกไงบ้างไอ้สายพวกนี้
มันก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่หรอกว่า
อืม
ไม่ค่อยดี มันยุ่งเหยิงมันไงมันนี่หมดอ่ะ
อืม เวลาเรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเรา
เวลานักท่องเที่ยวมามันก็ดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าท่ามันไงมัน
เห็นมานานยัง
นานแล้วมานานแล้ว ครับ
<laughs> มันเพิ่มขึ้นไหม
ช่วงนี้มัน
มีคนมาลากเพิ่ม
ช่วงนี้ไม่ค่อยลากเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนโนลากเยอะ
อ๋อ ลากสายเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วก็ลากมาก็ลากมาเลย
ลากเพิ่มมาเรื่อย ครับลากมาเรื่อย
ไม่ได้จัดระเบียบเรียบร้อย
ไม่ได้จัดระเบียบเรียบร้อย ครับ
อย่างที่เราเห็นฝั่งข้างหลังพี่เนี่ย ลากจากเสาไฟมาเสาไฟนี้
มาเสานี้แล้วก็
แล้วก็ลากมาเสานี้ด้วย
มาเสานี้แล้วลากไปเรื่อยลากออกไปนู้นแล้วก็ลากไปนู้นมัน
ลากกันแบบ
มั่ว
กระจัดกระจายมาก
ใช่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 ลากไปมา
แล้วก็ห้อยก็ห้อยอยู่อย่างเงี้ย
ครับพออย่างเนี้ยอยู่แบบนี้ไม่เห็นเวลาสายมันที่เสียชำรุดเลยมันก็ไม่มาแก้มันก็
อ๋อเหมือนไอ้ที่มัน
ลากเพิ่มมาเลยมัน เนี่ยแบบนี้
เนี่ยอย่างเงี้ย
แบบนี้นี่แบบนี้ บางสายมันก็ใช้ไม่ได้มันก็ไม่ยอมเก็บ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ปล่อยทิ้งไว้
มันก็ลากมันก็ทิ้งไว้แบบนั้นแล้วมันก็ลากเพิ่มมาเรื่อย
พี่อยากจะให้ทำยังไงบ้าง
ๆมันก็ ผมว่าอยากจะดีกว่านี้นะ
อยากให้จัดระเบียบ
อยากจัดระเบียบไปดีกว่านี้หน่อย
ที่ไม่ใช้ก็ให้เก็บ
ครับจะไม่ใช้ก็ให้เก็บไว้เป็นที่เป็นทางหน่อย
หรือว่าเก็บไปเลยก็ได้
นะ ใช่ใช่เก็บไปเลยก็ได้
<laughs>
ครับ
แล้วก็ไอตอนที่มันห้อยอยู่อย่างนี้คือมันห้อยแต่ลากเลยไหม
มันลากเลยแหละ เนี่ยแบบนี้
ไอที่มันห้อยย้อยอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยยอดแบบนี้มัน
เป็นตั้งแต่ตอนลากเลยเหรอ
ตอนลากเลยมันทำตั้งแต่ลากมาเลย
อ๋อมันไม่ได้ตอนไม่ใช่ว่าตอนลากตึงแล้วมันมาห้อยทีหลัง
ไม่มันลากอยู่แบบนี้มันลากมันแล้วก็ไว้แบบนี้เลย
อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าลากมาตึงๆแล้วมันมาห้อยทีหลัง
มันลากมาแล้วก็ไว้แบบนี้ไม่เคยไปนี่เลย
อ๋อ
ลากอย่างนี้
ลาก มายังไง เริ่มต้นห้อยยังไงตอนนี้ก็ยังห้อยอยู่อย่างนั้นนะครับ
ห้อยอย่างนั้นแหละ
มันน่าจะห้อยกว่าเดิมใช่ไหมเนี่ย
ครับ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 
เดี๋ยวต่อไปมันจะห้อยกว่าเดิมนะแต่
ห้อยกว่าเดิม
สลิงมันจะหย่อนใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็จะหย่อนครับ
เสียงจากหนึ่งพี่ที่มีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างผมเห็นพี่นั่งอยู่ตรง นี้ประจำนะห้าแยกบ่อน้ำร้อน ฟังไว้นะ ขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ปากทางเข้าบ่อน้ำร้อนแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองระนอง ดูสภาพ สวยงามมากน่าอยู่จริงๆครับ ผมยืนอยู่ที่บริเวณสี่แยกโรงรับจำนำครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมก็คือโรงรับจำนำของเทศบาลเมืองระนองนะฮะด้านหน้าก็ตรงเข้าไป ตลาด ซอยภักดีนะฮะด้านขวามือก็ไปที่สี่แยกตลาดเก่านะแล้วก็ทางซ้ายมือที่จะไปถนนสะพานปลา สภาพบริเวณนี้บริเวณใกล้ๆสี่แยกนี่ก็เก็บกันเรียบร้อยพอสมควรนะแต่ว่าหลุดออกจากสี่แยกไปแต่ละเส้นเนี่ย พอสมควรเลยทีเดียวยุ่งเหยิงมากไปชมดูนะ
มันต่ำไปแล้วตรงเนี้ยมันรถมันวิ่งเยอะ มันตรงสี่แยกพอดีมันวิ่งไปได้หลายทางไง เออ ที่จริงอ่ะมัน คนที่ว่าเกี่ยวข้องอ่ะมันต้องมาดูแลให้มันดีกว่านี้เพราะตรงเนี้ยมันเกิดปัญหาบ่อยมากเลยนะไอ้สายหลุดสายขาดอะไรพวกเนี้ย
ไอ้ที่มันขดๆแล้วก็เอาเชือกผูกไว้นี่มันเพิ่งเกิดอะ
เออ นี่เพิ่งเกิดเมื่อ2 วันนี่เอง อืม
ก็คือขาดลงมาเลย
ขาดลงมาเลยใช่ ก็เลยเห็นมีจราจรก็มาช่วยกันผูก
แล้วลักษณะของ สภาพที่มันยุ่งเหยิงอย่างนี้เนี่ย
มันก็
พี่เห็นแล้วมันเป็นยังไง
เออมันดูไม่ดีอะนะมันดูไม่ดีในสายตาของคนที่ผ่านไปผ่านมาเออ แล้วมันหลายครั้งแล้วไงมันเก็บแล้วเกี่ยวพันกันหลายครั้งมันถึงได้เป็นสภาพอย่างเงี้ย อืม
พี่อยากจะให้ทำยังไงบ้าง
ก็คงจะต้องให้เจ้าหน้าที่คนที่เกี่ยวข้องอะนะต้องแบบช่วยกันดูแลอะเออ ว่าเออแบบ ใครบ้างต้องมาทำกันยังไงต้องมาดูอะคือมาดูมามองถ้าคนที่ทำอะเขาจะเห็นว่ามันต้องแก้ปัญหายังไง
แต่ว่าไม่แก้
อืม แต่ คงจะไม่แก้มั้งเห็นแล้วก็ผ่านมองผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ
<laughs> นานแล้วใช่ไหม มันนานมาก
นานแล้วมันตั้งหลายครั้งแล้วมันก็ตั้งเป็นปีๆมาแล้วอะเออ
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่คงจะไม่มีใครใส่ใจมากสักเท่าไหร่
นี่ถ้าเรามองไปเราไม่เห็นสายที่มันระโยงระยาง ขนาดนี้เนี่ยมันคงจะสวยนะ
เออมันคงจะดูดีกว่านี้เยอะอะ <chuckles>
เนาะไอ้ภาพที่เรามองไปแล้วเห็น
แล้วมันตรงสี่แยกด้วยนะ <chuckles>
แล้วมองไปแล้วเห็นวัดด่านบ้านเราเนี่ยนะแล้วมันไม่เห็นสายที่มันระโยงระยางเนี่ยถ่ายรูปมันคงจะสวยนะ
เออ ใช่ๆ <chuckles>
<laughs>
แน่นอนอยู่แล้วแหละมันต้องสวยมันต้องดูดีกว่านี้เยอะ <chuckles>
นะฮะ ก็ ส่งเสียงไปแล้วเดี๋ยวไม่แน่ใจเขาจะมาแก้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะถ้าแก้ไขได้มันก็ดีนะก็ช่วยๆกัน <chuckles>
ว่ากันไป ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ